ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสอนเกี่ยวกับแดชบอร์ดฉบับปรับปรุงใหม่ของเรา ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ถึงฟังก์ชันของแดชบอร์ดใหม่ โดยแดชบอร์ดนี้จะให้ข้อมูลสำคัญมากมายเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ สำหรับข้อมูลในหน้านี้จะทำให้คุณทราบถึงตำแหน่งปัจจุบันของคุณ ความก้าวหน้าในการขึ้นตำแหน่งถัดไป รายละเอียดบัญชี ยอดค่าคอม สัดส่วนการจ่ายค่าคอม และข้อมูลอื่น ๆ โดยข้อมูลต่างๆที่ปรากฏจะเป็นข้อมูลตามเวลาจริง โปรไฟล์ทางด้านซ้ายมือของแดชบอร์ดจะแสดงตำแหน่งปัจจุบันของคุณที่คุณได้มาจากการสร้างธุรกิจ ตำแหน่งถัดไป Qualify ที่แสดงว่าคุณผ่านคุณสมบัติขึ้น Executive แล้วหรือยัง Active ที่จะบอกสถานะว่าคุณเก็บยอดครบแล้วหรือยังสำหรับเดือนนั้นๆ Wallet ซึ่งจะเชื่อมไปยังหน้า Wallet ของคุณ และข่าวประกาศที่จะบอกอัปเดตสำคัญเกี่ยวกับทีมของคุณ เช่น การทำยอดครบรอบล่าสุด สมาชิกที่คุณแนะนำตรงมา และสมาชิกที่คนในทีมของคุณแนะนำเข้ามา ทางฝั่งขวามือคุณจะเห็น Rank Progress ซึ่งคือแถบสถานะแสดงความก้าวหน้าในการขึ้นตำแหน่งถัดไป โดยตัวเลขที่ปรากฏตรงนี้จะขึ้นอยู่กับตำแหน่งถัดไปที่คุณจะไปถึง CV รายเดือนของคุณ เพื่อที่คุณจะได้ทราบว่าคุณต้องทำยอด CV อีกเท่าไหร่เพื่อรักษาสถานะบัญชีให้เป็น Active วันหมดอายุของออเดอร์แบบจ่ายล่วงหน้าของคุณ วันครบรอบ Smart Delivery รอบถัดไปของคุณ และ Smart Delivery ในรอบที่ผ่านมา ด้านล่างคุณจะเห็นยอดค่าคอมของคุณ โดยมันจะแสดงจำนวนแต้มที่คุณมีในแต่ละฝั่ง และจำนวนรอบที่คุณทำได้ในเดือนนั้นๆ สำหรับสมาชิกที่มีตำแหน่ง Sapphire ขึ้นไป จะเห็นจำนวนรอบนี้ในส่วนของ Rank Progress มากไปกว่านั้น ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของคุณ คุณจะเห็นกราฟิกแสดงยอดขายจากแผนผังสายงานส่วนตัว ที่จะทำให้คุณเห็นยอดขายของคนในทีมในช่วงระยะเวลาที่ระบุไว้ หากคุณขึ้นเป็น Ruby หรือสูงกว่านั้น คุณจะสามารถดูภาพรวมของทีมได้ ซึ่งมันจะทำให้คุณเห็นว่า คุณมีผู้แทนจำหน่ายจำนวนกี่คนในทีม และในทีมของคุณมีตำแหน่งอะไรบ้าง ตำแหน่งละกี่คน ด้านล่างคุณจะเห็นสัดส่วนการจ่ายค่าคอม ซึ่งจะบอกถึงรายได้ในเดือนปัจจุบันของคุณ พร้อมกราฟแสดงเปอร์เซ็นต์ว่าคุณได้รายได้จากแหล่งไหนเท่าไหร่บ้าง โดยกราฟนี้จะแสดงผลทั้งโบนัสจับคู่ คอมมิชชั่นของทีม รวมถึงค่าคอมประเภทอื่น ๆ หากคุณคลิกที่ View Details มันจะพาคุณไปที่หน้า Commission Report เพื่อดูรายละเอียดค่าคอมเป็นรายสัปดาห์ หากคุณอยากทราบว่าแดชบอร์ดสำหรับตำแหน่งอื่น ๆ หน้าตาเป็นอย่างไร คลิกที่สัญลักษณ์รูปตัว i ค่ะ แล้วจะมีหน้าแสดงแดชบอร์ดของแต่ละตำแหน่งขึ้นมา ฟังก์ชันนี้จะทำให้คุณเข้าใจแดชบอร์ดของทีมคุณทุกๆ คน เพื่อที่คุณจะได้ช่วยเหลือเขาได้ดียิ่งขึ้นในฐานะผู้นำ เราได้เพิ่มเมนูใหม่ลงไปในแดชบอร์ดของคุณที่เรียกว่า Customer Sales Snapshot หน้านี้จะเป็นกราฟแสดงภาพรวมยอดขายให้กับลูกค้าของคุณ โดยภาพแรกจะเป็นกราฟิกให้คุณเห็นว่าต้องสร้างยอดขายอีกเท่าไหร่จึงจะขึ้นตำแหน่งถัดไปได้ โดยด้านล่างจะมีข้อมูลแจ้งตำแหน่งการรับคอมมิชชั่นปัจจุบันของเรา ทางด้านขวามือจะมีกราฟแสดงจำนวนลูกค้า โดยมันจะบอกถึงจำนวนลูกค้าที่เราขายของให้ในแต่ละเดือน ทางมุมซ้ายล่างจะมีกราฟิกแสดงยอดขายสุทธิ ที่จะบอกถึงยอดขายที่เราขายให้กับลูกค้าในแต่ละเดือน และกราฟิกสุดท้ายก็คือค่าคอมสุทธิ ซึ่งจะแสดงค่าคอมที่เราทำได้จากยอดขายตรงให้กับลูกค้า เราสร้างฟังก์ชันใหม่ๆเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อช่วยคุณในการเลื่อนตำแหน่งการรับค่าคอมมิชชั่นให้สูงขึ้น และเพื่อให้คุณตรวจสอบค่าคอมของคุณได้ง่ายยิ่งขึ้น สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับยอดที่คุณขายให้กับลูกค้า กรุณารับชมได้ที่ CRM Report และสุดท้ายคือคุณจะสามารถเข้าถึง Shop CRM การฝึกอบรม Share Jeunesse Promotion และ J-News ได้อย่างง่ายดาย และนี่ก็คือวิดีโอสอนเกี่ยวกับแดชบอร์ดค่ะ